เอ่อรู้เพจผมเนี่ยจากเขาแชร์มาหรือว่าค้นเจอเองครับ
ค้นเจอเองครับ
ค้นเจอเองนะอ่ะทีนี้เงื่อนไขเนาะมันจะมีอยู่สามเงื่อนไขเนาะ นะครับเล่มนี้เนี่ย ถ้าบริจาคนี่นะก่อนหน้านี้เนี่ยถึง สองพัน นะแต่เฉพาะสิบวันแรกเนี่ย เป็นโปรโมชั่น หนึ่งพัน บาทแต่ของบางเนี่ยจะได้ฟรี เพราะว่าพี่น้องบริจาคมา
ครับผม
ครับหนึ่งให้แชร์เพจ Mureed TV แล้วก็ถ่ายรูปมานะ นะครับแล้วก็ไปที่ YouTube นะครับ Mureed TV สองศูนย์สองศูนย์จำได้ใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่า Mureed TV สองศูนย์สองศูนย์แล้วก็ไปกดไลค์แล้วก็ถ่ายรูปมาส่งมานะครับ
ขอเป็นคำถามได้ไหมครับ
อ่าอันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีคำถามนะข้อที่สาม
อ่าครับ
ถามว่า ใครบ้างครับที่จะต้องงดเว้นจากการตัดเล็บตัดผมเกี่ยวกับเรื่องการทำกุรบัต
คนที่ ออกตังทำเนี่ยทำธุรบัตรครับ
อ๋อแล้วก็สมมุติว่าคนที่อยู่ในครอบครัวของเราที่ไม่ได้ออกตังค์เนี่ย ต้องต้องตัดเล็บตัดผมไหมครับ
ไม่ต้องครับ
อ่าไม่ต้องนะเพราะนบีบอกไว้เฉพาะคนที่ทำเนาะ
ครับ
เอาละครับก็ได้นะครับ inbox เข้ามานะครับชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ที่ผมบอกสองข้อนั้นนะ
ครับผม
ครับผมครับครับครับสลามอะลัยกุม
ครับ ครับอาจารย์ รู้หมดสลามครับ
ครับ